เนื่องจากไลฟ์สไตล์ของคนเรานะคะ ได้เปลี่ยนไปไม่ว่าจะเป็น Gen X Gen Y Gen Z คุณจะเห็นนะคะว่า Gen X นะคะเขาจะยึดมั่นในทรัพย์สินค่ะ ว่าต้องมีของเป็นชิ้นเป็นอัน เพราะฉะนั้นนะคะเขาจะต้องการที่จะมีคอนโดมีบ้านมีที่ดินนะคะ ตัวเนี้ยค่ะ มันจะแตกต่างจาก Gen Z ค่ะไลฟ์สไตล์ของเขาง่ายๆเลยค่ะ คือเขาชอบท่องเที่ยวค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเขาจึงต้องมีรายได้เพิ่มขึ้นในทุกๆ ปีของเขา คือเขาต้องการที่จะอัพเงินเดือน เมื่อการอัพเงินเดือนเกิดขึ้นก็จะมีการเปลี่ยนที่ทำงานไปเรื่อยๆ Gen Z อะค่ะ เขาต้องการเช่ามากกว่าอยู่อาศัยนะคะ และทางบริษัทพี่หลีและพี่หลีนะคะ ได้สำรวจมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ว่าความต้องการของ Gen Z เขาต้องการทำเลแบบไหน ดังนั้นนะคะ พี่หลีคิดว่าการลงทุนคอนโดปล่อยเช่านะคะยังเป็นสิ่งที่น่าลงทุนอยู่ค่ะ แค่คุณเป็นพนักงานประจำค่ะ เครดิตดี มีรายได้รวม สามหมื่น บาทขึ้นไปนะคะ สิ่งที่คุณจะได้รับนะคะ จากการลงทุนคอนโดปล่อยเช่ากับพี่หลีนะคะ เงินก้อนนะคะ ห้าแสน บาทขึ้นไปเลยนะคะ โดยที่คุณไม่ต้องควักกระเป๋าเลยสักบาทเดียวเลยนะคะ และคุณยังได้รับรายได้ปีละ สองแสน บาท ตรงนี้ไปอีกนะคะ ติดต่อมาหาพี่หลีได้ที่เพจ Wealth Property สร้าง Passive Income by พี่หลีค่ะ